ครับทุกคน แล้วผมถืออยู่นี่คือ รูบิก รุ่นที่ผมได้มาเป็นลูกสุดท้ายอะ นี่ครับ รูบิกที่มันไม่ได้ลื่นนะ สังเกตว่า แล้วนี่คือรูบิกที่ผมมีที่เล็กที่สุด มันบิดยากมาก ผมต้องยอมแพ้มาแล้ว เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ และนี่ก็คือ ปิกบูครับ ครับ บ๊ายบาย